สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนวย ก็มาแยกหน่อ อีกเหมือนเดิม ต้นนี้หน่อทศกัณฐ์นะเพื่อนๆทุกคน ยายนวยจะแยก รื้อเลย ยายนวยจะรื้อเลย เขามี4ต้น ทศกัณฐ์ <coughs> ยายนวยมีหลายกระถางนะ แต่กระถางนี้เขามีหน่อ4ต้นมีหัวด้วยนะเพื่อนๆทุกคน หัวใหญ่เลยแหละทศกัณฐ์เนี่ย เขายุบแล้วเขาก็ ขึ้นมาใหม่ เนี่ยดูเขายุบที่ยายนวยเขาไม่ได้รื้อหัวเขานี่ ต้นนี้หัวเบ้อเร่อเลย ยายนวยจะมาแยกแบ่งปันในหัวนี้เขากินตัวเลย คันคอ อันนี้เท่าเหรียญบาทเลยมีเขี้ยว ไม้ของยายนวยไม้หน่อ ไม้มีหัว มีเขี้ยว เขี้ยวรอบเลยนะเพื่อนๆทุกคน ทศกัณฐ์ อันนี้คือต้นแม่ หัวเบ้อเร่อเลย เขากิน หัวเขาก็เหลือประมาณเนี้ย เท่าลูกมะนาว ลูกกลางๆเลยอะ สี่ต้น ยายนวยจะแยกไว้แบ่งปันเพื่อนๆ มีหัวใหญ่อยู่สองต้นนะเพื่อนๆทุกคน หากใครยังไม่มีทศกัณฐ์ กัดสีละ ไม้หัวนะ รากที่ว่าดำๆเราตัดออกให้หมดเลย ยายนวยจะไม่ใช้วิธีล้างหัวหรอกนะ ยายนวยจะไม่ล้าง ยายนวยจะปลูกไปเลย แล้วก็ใช้ไม้ดาม ช่วงนี้ เหมาะที่สุดคือการ แยกหน่อ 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 ได้แล้วหนึ่งต้นทศกัณฐ์ มีหัวนะ หากเพื่อนๆไม่มีทักยายนวยมาได้นะ วันนี้มาแยก ทศกัณฐ์ อันนี้ก็มีหัว ไม้มีหัวแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้ดามประคองทรงใบเขาไม่ให้ล้ม ยายนวยหาไม้มาปลูกยายนวยชอบไม้บอนนะชอบที่ว่าเป็นไม้หน่อไม้หัว เพราะว่าไม้หน่อเนี่ยเขาจะสร้างหัวได้ไวสีสันออกได้ไวมาก ต้นนี้ก็กัดสีแล้ว แต่ถ้าเป็นไม้ผ่านะเขาจะนาน นาน แต่ไม้ผ่าตอนนี้เขาก็ขายกันไม่แพงนะ ใบออกเหลืองแล้ว ไม้ผ่าเดี๋ยวนี้เขาก็ขายกันไม่แพง 40-50 แต่ ความคิดของยายนวยนะ นานเหลือเกินกว่าจะกัดสี กว่าจะลงหัว อันนี้ไม้หน่อนี่เขาลงหัวเลยเนี่ย ทำไว้พอเขารัดก็ พร้อมสวยงามเลยอะ ก็มีหัวแม่ เขาเลย ต้นนี้สวยลายสวย แม่เขา นี่มันจะหาปูนแดงมาป้าย ต้นนี้หัวแม่ ต้นสูง แต่บางครั้งเราหาไม้หน่อ ไม่ได้ไม้ลงหัวไม่ได้เราก็อยากได้พันธุ์นะเราก็จำเป็นต้อง เลี้ยงไม้ผ่านั่นแหละ เลี้ยงไม้ผ่าแต่ไม้ผ่าเขาก็โตเร็วจะว่าเขาแต่มันนานกัดสีเท่านั้นเอง ได้แล้วยายนวยแยกหน่อวันนี้ทศกัณฐ์ ไม้ลงหัวอันนี้คือต้นแม่ กัดสีสวย ได้หน่อ3ได้ลูก3ต้นไม้ลงหัวทั้งนั้นนะเนี่ย หากเพื่อนๆสนใจทศกัณฐ์นะยังไม่มีนะ ทศกัณฐ์เนี่ยยิ่งแก่ยิ่งกัดสียิ่งสวยอันนี้เขายุบกอเนี้ยเขายุบแล้ว เขาเกิดขึ้นมาใหม่มา แม่มาพาลูกมา3เลย พาลูกมา3เลยแล้วก็กัดสี แล้วทั้งนั้นเลย จะมีแต่ต้นนี้นะต้นนี้เดี๋ยวก็กัดคิดว่าขึ้นใบใหม่ออกมาเดี๋ยวก็กัดสีแล้วเดี๋ยวยายนวยก็จะเอาไปแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้สัก ประมาณสัก2 ชั่วโมงอะ สัก2 ชั่วโมง น้ำเยอะไป ได้แล้วทศกัณฐ์4ต้น หากเพื่อนๆยังไม่มีทศกัณฐ์ คิดว่าอยาก จะเลี้ยงไว้ชมทักยายนวยมาได้นะยายนวยขายต้นละ100สวัสดีจ้า